พ่อแม่ Gen Y ทุ่มไม่อั้น จ่ายเพิ่ม2เท่า เพราะไม่อยากให้ลูกตัวเองขาดอะไรไปเหมือนตอนที่ตัวเองขาดในช่วงวัยเด็กๆนั่นเองนะคะ คือผลวิจัยออกมาแล้วนะว่าพ่อแม่ Gen Y อย่างเราอ่ะวันตอนที่มีลูกอ่ะเราเริ่มจะทุ่มเทให้ทั้งเวลาแล้วก็ให้ทั้ง เงิน คือเงินเรามีเท่าไหร่ เวลาเรามีเท่าไหร่เราก็จะทุ่มเทให้ลูกเนาะ มันไม่เหมือนคนสมัยก่อนอะเขาจะมี2-3คนเขาก็เลี้ยงกันมาได้ หรือแม้แต่ฝากยายเลี้ยง ฝากคุณตาคุณยายเลี้ยงที่ต่างจังหวัดได้ แต่ว่าคุณแม่คุณพ่อ Gen Y ในยุคนี้นะ เห็นความสำคัญของลูกเราอ่ะ เราจะเห็นเขาเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจ ไม่อยากให้ลูกขาดความรู้สึกขาดแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเราอ่ะไปสร้างมีปมแหละอะพ่อแม่อาจจะมีปมแล้วก็อยากจะให้ลูกอ่ะไปเป็นเหมือนที่ตัวเองเคยอยากจะได้อยากจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนการศึกษา อันนี้เราเลือกให้ลูกแน่ๆ ก็เด็กสมัยนี้นะคะ ได้อยู่ในโรงเรียนเอกชนกันมากขึ้นเนาะพ่อแม่ Gen Y ก็จะเห็นความสำคัญกับการด้านสื่อสารเทคโนโลยี แล้วก็ มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ แล้วก็ให้เวลาบางคนนะนั่งรอลูกไปเป็นวันๆ แม้แต่ตัวกันเองก็ยังนั่งรอลูกเรียนพิเศษเลยนะสองคนอะคิดดูว่าแบบเด็กหนึ่งคนต้องให้ พ่อแม่สองคนไปนั่งรอที่เรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่บางคนลูกเรียนโรงเรียนรัฐบาล แต่รัฐบาลก็อาจจะเป็นรัฐบาลประจำจังหวัดอย่างเงี้ยแต่ก็จะหาคลาสที่เป็นโรงเรียนนานาชาติให้ลูกไปเรียนพิเศษเพิ่มเนี่ยก็จะได้สองสังคมละที่เขาจะสามารถแบบปรับตัวเข้าหายุคสมัยแล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ยังไม่ขาดเรื่องมารยาทเนาะ ต่อมาเป็นบ้านแล้วก็สภาพความเป็นอยู่นะคะ แน่นอนว่าเราก็จะหาพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่น คือพ่อแม่ใน Gen Y เนี่ย มีคุณหมอแล้วก็ชาวเน็ตช่วยกันเลี้ยงเยอะมากๆเลยนะ ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าเราจะ search Google ตลอดเวลาที่แบบเราลูกเราเป็นอะไร <laughs> เราจะไม่ถามย่ายายอีกต่อไป แต่เราจะไปถามหมอหรือถาม Google หรือว่าถามชาวเน็ตเองอะที่แบบบรรดารวมแม่ๆมาอยู่ด้วยกันในสังคมออนไลน์นะคะมันก็จะมองให้เป็นข้อดีมันก็เป็นข้อดีที่น่ารักนะแชร์ประสบการณ์แต่ละบ้านให้มาช่วยแก้ไขปัญหาของลูกฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อาหารการกินนะคะ คุณแม่ก็จะเป็นคนที่แบบเลือกคัดสรรมากขึ้นละ มันครบ5หมู่มากขึ้นละ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยฉันอาจจะโตมากับนมข้นหวานนะเธอ <laughs> เราโตมากันกับแบบกินข้าวกับน้ำอ้อย หรือว่ากินข้าวกับนมข้นหวานได้เราก็โตกันได้อะคือเราโตกันมาอย่างนั้นจริงๆนะเราไม่สามารถแบบอย่างบ้านฉันอย่างเงี้ยเป็นคนเหนือฉันไม่สามารถกินปลาทูสดได้เลยนะ เพราะกว่าปลาทูมันจะมาถึงบ้านฉันนะมันเป็นปลาทูเค็มเรียบร้อยแล้ว เราไม่สามารถกินไอโอดีนได้แบบ original ได้เลย ในยุคสมัยนั้นนะคนเนี่ยยังเป็นคอพอก เรายังเห็นคนเป็นคอพอกกันอยู่เลย แต่ในเด็กสมัยนี้ค่ะ คือมันกินอาหารแบบเกิน5หมู่ไปแล้วอะแถมยังมีวิตามินเสริมอีกมากมายนะที่คุณแม่บำรุงตั้งแต่อยู่ในท้องเลยอีกก็มี มันเป็นการวิวัฒนาการแล้วก็แบบมอบความรักความใส่ใจให้ตั้งแต่แบบว่าเริ่มวางแผนว่าลูกจะเกิดวันไหนวันอะไร คือลูกยังไม่เป็นตัวเลยอะ <laughs> ยังไม่เป็นก้อนเลยอะเราวางแผนกันขนาดนั้นแล้วอะค่ะคือมันเป็น generation ที่แบบเราเห็น Gen Y เป็น เป็น gen ที่เราได้เปรียบการพัฒนามาเรื่อยๆเนาะมันค่อยๆพัฒนาช้าๆ ยุคตั้งแต่สมัยตู้โทรศัพท์จนถึงบัตรมือถือไฮไฟคือเราเห็นวิวัฒนาการมันเรื่อยๆ สมัยกันอะกันยังไปหมุนเสาทีวีอยู่เลยอะชัดยังชัดยังอย่างเงี้ยคือแบบถ้าดูช่อง3เราก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะดูช่อง7ถ้าคุณดูช่อง7อยู่ตาเชียร์มวยอยู่คุณก็ไม่สามารถดูการ์ตูนช่อง3ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องไปหมุนเสากลับไปกลับมาแล้วมันไม่นิ่งเลยนะอ่ะโอเคค่ะเข้าเรื่องเนาะมาถึงสังคมเนาะสังคมคุณพ่อคุณแม่ Gen Y ก็จะเลือกสังคมให้เด็กๆแล้วแน่นอนเนาะการทะเลาะวิวาทหรือว่าการใช้กำลังไม่ใช่เป็นปัญหาของ generation แบบ Alpha ละคือพ่อแม่ Gen Y จะมีเขาเรียกว่ามีลูกเป็น Gen Alpha หรือว่า Gen Beta มากขึ้น ซึ่งเราเลี้ยงลูกกันด้วย AI แล้วอะจาก Google จากชาวเน็ต <laughs> จากคุณแม่ในกลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม LINE นะคะ เราก็จะมี AI มาช่วยเลี้ยงลูกเราแล้วอะที่มันเป็นแบบกลุ่มรุ่นเบต้าโอ้มันจะบันเทิงขนาดไหนนะ ซึ่งพ่อแม่ gen นี้ก็ถือว่าเป็น generation ที่แบบ ก้าวกระโดดอีกเหมือนกันนะ